สวยไป เอามาอีกคูณสิบสุดยอด เอาลูกเอาคูณยี่สิบอัศจรรย์อัศจรรย์ปึ๊บคูณร้อยแล้วทุกคน อ่ะสวยคูณสองร้อยนะทุกคนนะ big win มาแล้วจ้า เออ big ชนะนะทุกคน big ชนะไม่ใช่ ไปติดจาก พี จี มาทุกคน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกม Candy Pop นะคะ ในค่าย Space Gaming นะเพื่อนวันนี้นะเราจะมาเล่น Candy Pop ในทุนอ่าสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะทุกคนนะ เออวันนี้เอาทุนมาที่สามร้อยกว่าบาทนะเพื่อนเดี๋ยวเราเนี่ยจะขอ อ่าหมุนออโต้ละกันนะคะทุกคน นะเกมนี้มันจะมีแบบเป็นระดับไปนะทุกคนนะที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือระดับที่หนึ่งนะคะ เราจะไปที่ด่านที่สองเนี่ยกันได้หรือเปล่าเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะมาปรับ bet เป็น bet สิบสองบาทนะเพื่อนๆเกมนี้เนี่ยเขามีคูณถึงสองร้อยเลยนะทุกคนแล้วแตกดีมากๆนะทุกคนนะแต่เรายังไม่เคยแบบลงไปเลยนะมีแต่เล่นนะยังไม่ได้รีวิวเกมนี้ลงช่องนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะคะนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเรารีวิววันนี้นะคะเราจะได้กำไรกันหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะ อ่ะมา เข้าไปที่โหลของเราโอ้โหได้มาโอ้ย ได้มาสองอ่ะไอ้สองบาทโอ้ยทุกคนแมงวันมันบินผ่านหน้านะ เราจะไต่ระดับกันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ ได้กำไรหรือไม่ได้นี่อ่าไม่ขอไม่คาดหวังละกันนะวันนี้ขอผ่านด่านก็พอนะคะทุกคน โอ้โหมาแตกหรืออีกมาอีกลูกไอ้สีแดงๆเขาเรียกอะไร มันเหมือนเป็นพวกขนมหวานเป็นลูกกวาดลูกอมอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ ยังไม่ได้กำไรเลยนะจ๊ะอ่ะบอกว่าจะไม่คาดหวังลืม สวยไป เอามาอีกคูณสิบสุดยอด เอาลูกเอาคูณยี่สิบอัศจรรย์อัศจรรย์ปึ๊บคูณร้อยแล้วทุกคน อ่ะสวยคูณสองร้อยนะทุกคนนะ big win มาแล้วจ้าเออ big ชนะนะทุกคน big ชนะไม่ใช่ <laughs> ไปติดจาก พี จี มาทุกคน เท่าไหร่อ่ะอุ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบก็โอเคอยู่นะจ๊ะ ได้กำไรมาสามร้อยแล้วเพื่อนตอนเนี้ย โอ้โหแป๊บเดียวยังไม่ถึงสามนาทีเลยนะคะแป๊บเดียวได้กำไรมาสามร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนะสุดยอดจริงๆเกมนี้มาเดี๋ยวจะปั่นกันต่อปั่นกันไปเรื่อยๆมาขอเพิ่ม bet เป็นยี่สิบสี่บาทก็แล้วกันนะคะทุกคน เกมนี้นะคะ bet ขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่หกบาทนะเพื่อนๆนะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่หกบาทนะคะ คูณสิบแล้ว คูณยี่สิบแล้วมีไหมมีอีกไหมอื้อหือคิดว่าจะคูณสองร้อยอีกแล้วนะเพื่อนนะ โอ้โหสุดยอดทุกคนมารอบที่หนึ่ง รอบที่สองคูณสองแล้วจ้าโอ้โหไม่ต่อเนื่องนะเพื่อนๆ สวยไปรอบที่หนึ่งว่ายังไงลูกเอ้ยมาดิคูณสองเกือบหมดแผงอะตะกี้ เอาดิคูณสิบสุดยอดว่าโอ้โห มาอีกสักนิดหนึ่งก็ไม่ได้นะคะ ไป เอ้ยคูณสองแล้วเพื่อน มาอีกครับอือหือ คูณยี่สิบ เชิบ คูณร้อยโอ้โหบิ๊กชนะเข้ามาอีกแล้วจ้า โอ้โห รอบนี้เท่าไหร่รอบนี้เท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบบาทนะคะทุกคนนะทุกคนตัวเรามันกระพริบปะถ้ามันกระพริบก็ เดี๋ยวนะ อ่ะขยับหน่อยนิดนึงอ่ะโอเค อยู่ตรงนี้แล้วกันมา อ่ะคูณสิบ เอาดีคูณยี่สิบแล้วโอ้โห คิดว่าจะคูณร้อยอีกแล้วนะเพื่อนตอนนี้นะคะคือเราเนี่ยได้กำไรมาเก้าร้อยกว่าบาทแล้วนะคะทุกคนตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพัน แล้วนะคะเพื่อนนะ สุดยอดจริงๆเลยอะเล่นแป๊บเดียวเองนะคะได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะเกมนี้นะอยู่ในค่าย Space Gaming นะเพื่อนติดๆกับค่าย บี พี เลยนะคะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะทุกคนนะ Candy Pop นะคะเล่นง่ายเกมเล่นง่ายเกมน่ารักมากนะทุกคนแล้วก็แตกง่ายด้วยนะคะทุกคนนะจ่ายแบบดีมากเพื่อนๆนะสายแคนดี้เนี่ยต้องลองเลยนะคะทุกคนถ้าแบบสนใจอยากลองเล่นนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยเพื่อนๆนะกดคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะเราจะปักหมุดลิงก์ให้ไว้ไว้ <laughs> เรา เราจะปักหมุดลิงก์สมัครนะคะไว้ให้อ่ะเราปลดล็อกแล้วนะคะไปที่ด่านที่สองกันเลยนะคะทุกคน ไปต่อนะคะทุกคนเราต้องกดไปต่อโอเคมาแล้วจ้าด่านที่สองนะคะหรือว่าระดับที่สองนั่นเองอ่ะมา ตะกี้นะคะอย่างที่บอกไว้เลยถ้าเพื่อนๆสนใจอยากมาลองเล่นนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนก็กดคลิกลิงก์นะคะใต้คอมเมนต์เข้าไปสมัคร user กันได้เลยนะคะนะ สมัคร user ฟรีนะคะทุกคนไม่ต้องฝากก่อนก็ได้ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆด้วยนะจ๊ะทุกคนนะมีโปรโมชั่นนะฝากแค่ยี่สิบเก้าบาทนะรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนแล้วก็มีโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยนะทุกคนมีสูงสุดถึงแบบห้าร้อยบาทเลยนะคะโบนัสนะนะถ้าสนใจก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์เข้าไปกันได้เลยนะจ๊ะทุกคน หรือจะไปสมัครยูทไว้ก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ค่อยไปฝากเล่นทีหลังเนาะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยส่วนเพื่อนๆที่แบบสนใจนะคะอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะคะก็คลิกลิงก์แล้วก็ add ไลน์เข้าไปหาแอดมินกันเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน ทักเข้าไปขอกลุ่มกับแอดมินกันได้เลยเนาะแต่เพื่อนๆต้องเป็นสมาชิกก่อนนะถึงจะเข้ากลุ่มกับทางเราได้ <coughs> เดี๋ยวจะขอเพิ่ม bet เป็นสามสิบบาทนะทุกคนนะเราเนี่ยเล่นจาก bet เท่าไหร่นะ bet สิบสองบาทปะเออนะแล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆเป็น bet ยี่สิบสี่แล้วก็มาที่ bet สามสิบนะทุกคน ค่อยๆแบบเพิ่มระดับกันขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะลดลงมาเป็น bet สิบแปดบาทนะเพื่อนนะ เดี๋ยวปั่นอีกนิดเนี่ยจะเลิกเล่นแล้วนะคะทุกคนก็คือได้กำไรแล้วก็ต้องเลิกเล่นเลยนะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ยเล่นแล้วนะคะได้กำไรเรียบร้อยแล้วก็เลิกเล่นดีกว่านะทุกคนไปถอนเงินออกกันก่อนเลยนะคะอย่าโลภนะเผื่อแบบเล่นไปแบบ สักพักนี่แล้วแบบ มันแดกกลับคืนมานี่ชิบหายเลยทุกคนมันแตกให้เราแล้วก็พอนะทุกคนนะมันไม่มีทางที่จะแบบแตกต่อได้อีกนานหรอกจริงๆ ไป คูณสิบแล้วเพื่อน โอ้โห อ่ะลดเบ็ดกันสักหน่อยเป็น อ่ะเดี๋ยวพอแค่นี้ก็แล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเลิกเล่นกันแค่นี้นะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ยสนใจอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เนาะเพื่อนๆก็กดคลิกกันเข้าไปได้เลยนะคะนะสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย